สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ที่จะมาแนะนำ เกี่ยวกับราคาซื้อขาย ชนิด 2 บาท เหรียญชนิด 2 บาทที่มีราคาซื้อขายแพงที่สุด เหรียญละ 7,000 บาท เป็นแบบไหนอย่างไรไปติดตามในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคยนะครับ ก็มาดูข้อมูลเหรียญชนิด 2 บาทนะครับ เหรียญแรก ก็จะเป็น เหรียญชนิด 2 บาท สีทองเหลือง เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2551 เหรียญนี้ มีความนิยมซื้อขายกัน แล้วก็ มีความนิยมเก็บ สำหรับนักสะสมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้าไม่เก็บ ก็ขายในราคา เหรียญละ 5 บาท นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ เคยขายเป็นประจำ สำหรับ เหรียญชนิด 2 บาท สีทองเหลืองปีพ.ศ. 2551 นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด ในรอบนี้ 3 เหรียญ 4 เหรียญ นะครับ ยังไม่ขาย เนื่องจากว่า มันยังไม่คุ้มค่าส่ง นะครับ ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ คัดมาจาก เหรียญที่ ลูกค้าหมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญ เอาเหรียญมาแลก นะครับ คัดพบเจอก็เก็บสะสม นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญชนิด 2 บาท สีเงิน ปีพ.ศ. 2550 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2550 ชนิด 2 บาทนี้ก็เช่นกัน เป็นเหรียญที่มีความนิยม ซื้อขายใน กลุ่ม นักสะสมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้ ก็ เป็นเหรียญที่ งด การผลิตไปแล้ว นะครับ สรุปก็คือเหรียญนี้เก็บ จะไปหลอมใหม่ นะครับก็เลยมีความนิยม กัน ช่องของเราก็ ขายเป็นประจำ ขายไปหลายๆช่องนะครับ ที่รับซื้อก็ไม่ใช่ว่าจะมีช่องเดียว นะครับ ส่วนสีเงินปีพ.ศ. 2550 นี่ก็ เหรียญละ 6 บาท ที่ทางช่องของเราขายไป นะครับรอบนี้เราก็มีจำนวน หลายเหรียญพอสมควร นะครับแต่ก็ยังไม่ขายนะครับ เก็บไว้ ให้ ได้ประมาณสัก100 เหรียญ นะครับถึงจะขาย จะคุ้มค่าส่ง นะครับสำหรับ2 บาทปีพ.ศ. 2550 นะครับ ส่วน2 บาทที่ว่าราคา 7,000 นะครับก็จะเป็น เหรียญที่ เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญ ที่ผลิตผิดพลาด นะครับ เป็นเหรียญ2 บาท สีเงินแต่ต้องเป็นพ.ศ. 2557 นะครับทางช่องของเราไม่มี นะครับเราก็มา เปรียบเทียบ เป็นตัวอย่างให้ FC ได้ รับชม ได้รับรู้ ว่า เหรียญ2 บาท ราคา 7,000 ปีพ.ศ. 2557 มีจริงหรือไม่อย่างไรเราก็ ไม่พบเจอ นะครับ พบเจอแต่ในคลิป ที่ทางช่องช่องหนึ่ง เขานำมาให้ดู นะครับก็ไม่รู้ว่า จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง นะครับอันนั้นก็ไม่เคยได้เห็น นะครับเหรียญจริงสักที ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องนำมา เปรียบเทียบให้ FC ที่ติดตามรับชมช่องสมาคมชาแนล ให้รู้ให้ทราบข้อมูลอย่างแท้จริง นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็เคย ได้ดูนะครับคลิปหนึ่งของช่องช่องหนึ่ง นะครับนำมาให้ดูเกี่ยวกับราคาซื้อขายเหรียญ2 บาทสีเงิน สีขาว ปีพ.ศ. 2557 ราคาเหรียญละ 7,000 นะครับ เราก็ไม่เคยพบเจอสักทีนะครับ แล้วก็เชื่อ บ้างไม่เชื่อบ้าง นะครับก็ดูไปอย่างนั้นเลยนะครับ ก็นำมา ให้ FC ได้ เข้าใจนะครับ เข้าใจก็หมายความว่า FC จะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนั้นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทาง FC นะครับ แต่สำหรับช่องสมาคม ชาแนล ก็นำมาทำคลิปแนะนำเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ